สวัสดีครับทุกคน ผมอั้นนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมเริ่มจริงๆจังกับเกม Valorant นะครับ ผมนะครับเป็นมือใหม่ Valorant นะครับ แบบว่า มือใหม่แบบสดๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งเซนส์ยังไงนะครับ แล้วก็ซ้อมแบบไหนถึงจะไม่มั่ว ผมเลยลองทำรูทีน ยี่สิบห้า นาที เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม สำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาเจอกันครั้งแรกนะครับ ผมเป็นมือใหม่เกม FPS นะครับผม ปกติเล่นแต่เกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ แนวแบบพวก Summoners War Ragnarok อะไรพวกนี้มากกว่านะครับ ช่องนี้ผมเลยอยากจะแชร์ว่ามือใหม่จริงๆอย่างผมจะฝึกยังไงให้เก่งขึ้นไปทีละวันนะครับ ส่วนตัวผมได้หาเซนส์เมาส์ของตัวเองเจอแล้วนะครับผม แล้วก็กำลังฝึกไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ผู้ชมที่เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มลองหาเซนส์ที่สบายกับตัวเองและฝึกไปเรื่อยๆจะดีที่สุดก่อนนะครับ การซ้อมของผมจะเป็นการซ้อมของมือใหม่นะครับ ผมจะแบ่งเวลาเป็นเวลาประมาณนี้นะครับผม ก็คือว่าผมจะเข้า Aim Training นะครับ แล้ว อ่าวอร์มมือประมาณ สิบ นาทีนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะ ผมจะเข้าเกมแล้วก็ไปเล่น Deathmatch อีกหนึ่งเกมนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น Deathmatch ที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นการฝึกใช้ปืนพกที่ชื่อว่า Sheriff นะครับ ในการฝึกยิงหัวนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าผมเพิ่งฝึกได้ไม่กี่วันนะครับ ในการฝึกเซนส์นะครับ มันเลยทำให้ผมนะครับ ยังไม่ค่อยชินเกี่ยวกับปืนด้วยนะครับ เกี่ยวกับอัตราการดีดของปืนนะครับ แล้วก็ อัตราในการแบบ recoil ของปืนนะครับ ผมเลยทำให้ผมแบบ ตายเยอะมากๆนะครับ ในช่วงแรก ในช่วงที่เราฝึก aim แรกๆนะครับผม มันจะไม่ชินนะครับ เพราะว่า aim นะครับ มันยิงทีละนัด ทีละนัด ทีละนัดนะครับ แล้วก็ไม่มีแรง recoil ปืนนะครับ แต่ว่าในเกมนะ มันจะมีแรง recoil ปืนหรือว่าแรงดีดของปืนนะครับ แล้วก็ในการกดยิงนะครับ มันไม่ใช่กดยิงทีละหนึ่งครั้ง ตึก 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 อย่างนี้นะครับ มันจะมีหลายๆปืนนะครับ อย่างเช่น ปืน อ่า Vandal นะครับ ที่มันต้องคลิกค้างสักหนึ่งวินะครับ หรือว่าเป็นปืนนี้นะครับ ที่มันต้องกดคลิก รัวๆนะครับ ในการแบบว่าเร่ง speed ในการยิงนะครับ มันเลยทำให้ เรานะครับยังไม่ชินในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกอีกแบบหนึ่งนะครับ ฝึก deathmatch ฝึกการยิงนะครับ อันนี้ไม่ได้ฝึกการใช้ skill ฝึกในความแม่นนะครับ แรกๆมันทำให้เรานะครับ อ่า คุ้นชินกับปืนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกับเพื่อนๆใน rank หรือว่าเล่นกับเพื่อนๆในเกม unrated นะครับผม ในการฝึกนี้นะครับ ผมก็ไม่อยากที่จะให้เพื่อนๆนะครับ ที่เป็นมือใหม่แบบผมนะครับ เร่งที่จะแบบฆ่าเยอะๆ หรือว่าเร่งที่จะแบบ อ่า หัวร้อนนะครับ จริงๆนะครับที่เรามาฝึกใน อ่า แมตช์นี้นะครับ หรือว่าโหมดนี้นะครับ จุดประสงค์ของเราก็คือว่าเราต้องการที่จะฝึกความแม่นนะครับ แล้วก็ฝึกใจเย็นแล้วก็ฝึกหัดรู้จักกับแรงรีคอยของปืนแต่ละปืนนะครับผม
Ten kills remaining.
โดยส่วนตัวนะครับ ผมว่าถึงเราจะฝึกแค่วันละ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเรามือนิ่ง แล้วก็รู้ทริคในการเล่นในการยิงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากขึ้นเลยนะครับผม และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในการฝึกเซนส์นะครับ ในครั้งนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเรามีเซนส์ที่พอดีเราเล่นไม่เมื่อยนะครับ เราเล่นได้สบายมือนะครับ มันจะทำให้เรานะครับ ยิงแม่นขึ้นจริงๆนะครับ ทุกคน แล้วก็เวลาในการฝึกนะครับ เราไม่ต้องเน้นฝึกวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เราไม่ต้องหักโหมมาขนาดนั้นนะครับผม ให้เราเน้นที่ความสม่ำเสมอ ความต่อเนื่องนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะ ครับไม่ใช่ว่า
Five kills remaining.
เราจะเล่นแบบวันเดียวทั้งวันนะครับผม และนี่นะครับก็คือรูทีนวันวันหนึ่งนะครับ ในของผมนะครับที่เข้ามาเล่นใน Valorant นะครับ ก็จะมีเวลาในการฝึกซ้อม ยี่สิบห้า นาทีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมนะครับมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเพื่อนๆสงสัยตรงไหน อยากจะลองฝึกตามแบบผมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามหรือว่าเข้ามาพูดคุย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะแชร์เทคนิคว่าแบบนี้มันดีนะ อ่า สามารถคอมเมนต์มาทักทายหรือว่ามาแนะนำผมได้นะครับ ผมยินดีรับฟังทุกคนเสมอนะครับ ก่อนที่จะลาไปนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
One kill remaining.
แล้วเรานะครับจะเล่นเก่งไปพร้อมกันนะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ